สายน้ำแห่งชีวิต สายน้ำแห่งความ ลื่นลม สายน้ำแห่งความสุข ซึ่งหลายๆท่านนั้นเมื่ออยู่ใกล้ธรรมชาติ เมื่ออยู่ใกล้ แม่น้ำ ณ ขณะนี้ก็คือแม่น้ำท่าจีน ได้นั่ง ณ ที่ว่าการอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ขณะเรา ทานข้าว ก็เลยถ่ายบรรยากาศ ให้ดู ให้มองเห็นธรรมชาติที่เกี่ยวกับสายน้ำที่เรียกว่า สายน้ำท่าจีน หรือว่าสายท้า สายน้ำที่เป็นที่ เขาเรียกว่าลำเลียง ข้าวสมัยก่อน เขาเรียกว่าสาวชุก สาวชุก สาว สาสาวชุกตัวนี้ก็คือ การที่เอาข้าวขึ้นเรือ เนื่องจากว่าเรือเล็กมาสู่เรือใหญ่ก็จะต้องสาวชุก ซึ่งชุกตัวนี้ก็คือเอาเป็นที่ใส่ข้าวสำหรับ สาวขึ้นเรือ เพื่อขนสินค้าไปยังต่างเมือง สาวชุก สาวชุกคำนี้ ด้วยการที่เรียกว่ากันบ่อยๆ ต่อมาสาวชุก สาวชุกตรงนี้ก็เพี้ยนมาเป็น สามชุก ซึ่ง ก็คือ สาวชุก หรือว่า ของที่ เอาข้าวใส่ ขนลงเรือนั่นเอง นี่คือที่มาแห่งอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ได้มาถ่ายให้ดูบรรยากาศ ธรรมชาติของ สายน้ำ แม่น้ำท่าจีน บรรยากาศช่วงนี้ก็อาจจะขุ่นหน่อย ถ้าเกิดว่าสายขุ่นก็แสดงว่าน้ำเหนือมา อันนี้ก็คือเป็นที่สังเกตว่า เมื่อน้ำเหลืองทีไรจากน้ำที่ใสเป็นน้ำเหลืองหรือว่าน้ำ สี เหลืองขุ่นอย่างเงี้ยก็แสดงว่าน้ำฝนตกทางเหนือมาก ก็จะเป็นที่สังเกตของชาวบ้านว่าตอนนี้ ตอนบนหรือว่าทางป่านั้น เกิดฝนตกหนักแล้ว ก็เป็นที่สังเกตของชาวบ้านที่อยู่ ริมน้ำหรือวิถีชีวิตธรรมชาติ วันนี้ในขณะที่เราทานข้าวก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ดู ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นท่าสะพานระหว่างข้าม